สวัสดีค่ะ มา เปลี่ยนกฏจักรวาลให้เป็นการเสกชีวิต คิดดีทำดีเลยมีบุญวาสนา ทั้งสวยทั้งรวยผลที่ตามมา เอามาเอามาใครอยากเป็นแบบฉัน กฏจักรวาลทำให้ฉันนั้นได้มา
ที่ปรารถนาสิ่งไหนก็ได้พลัน
ทั้งสวยทั้งรวยเป็นได้ดังฝัน ทุกคำอธิษฐานฝันก็เลยเป็นจริง ตายไม่กลัว กลัวจะอดตายก็เลยต้องทำทุกสิ่ง จริงไม่กลัว กลัวไม่จริง กลัวอดตายเพราะว่าอายทำกิน
สวยเลิศเชิด alert
อเลิศชีวิตก็เลยบรรเจิดดูดีดูดี
กฎจักรวาลทำให้มีวันนี้
สิ่งดีดีเข้ามามีต่อใจ
สวยเลิศเชิด alert alert อะไรจะเกิดไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์
ฉันปั้นเองได้ เพราะฉันเชื่อใน กฎจักรวาล มาค่ะ เดย์ที่ 5 แล้วนะคะสำหรับปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตค่ะ อากาศเริ่มร้อนแล้วเนาะ ตายไม่กลัว กลัวจะอดตาย ก็เลยต้องทำทุกสิ่ง จริงไม่กลัว กลัวไม่จริง กลัวอดตาย เพราะว่าอายทำกิน สวยรัดชด
Alert alert ชีวิตก็เลยบังเกิดดูดีดูดี
กฎจักรวาลทำให้มีวันนี้ สิ่งดีๆเข้ามามีต่อใจอ่ะ
สวยเลิศเชิด alert alert อะไรจะเกิดไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์ฉันปั้นเองได้เพราะฉันเชื่อใน
สวยรัดชัด
Alert alert ชีวิตก็เลยบังเกิดดูดีดูดี
กฎจักรวาลทำให้มีวันนี้
สิ่งดีๆเข้ามามีต่อ สวยเลิศเชิด alert alert อะไรจะเกิดไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์ฉันปั้นเองได้เพราะฉันเชื่อใน
กฎจักรวาล มา
อะไรจะเกิดไม่เคยหวั่นไหว
สวัสดีไปยังอเมริกานะคะสวัสดีไปยังแคนาดานะคะทวีปอเมริกาเหนืออเมริกาใต้สวัสดีไปยังยุโรปเอเชียนะคะออสเตรเลียนะคะออสเตรเลียนะคะ สวัสดีทุกคนอีกรอบนึงสวัสดีรวบตึงไปยังทั่วทุกมุมโลกนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจครูแหม่มเวลตี้แฮปปี้หลายหลายกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ มาวันนี้นะคะครูแหม่มจะมานะคะ พูดเกี่ยวกับเฮ้ยกฎจักรวาลนะคะในการเสกชีวิตหน่อย ในการเสกชีวิตนะคะวันนี้ค่ะ ปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตค่ะ Day ที่5นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเฮ้ยการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะในการเสกสร้างเนรมิตค่ะสิ่งต่างๆในชีวิตของเราค่ะ วันนี้กฎจักรวาลจะเสกสร้างชีวิตได้อย่างไรนะคะกฎจักรวาลจะเสกสร้างชีวิตได้อย่างไรมาฟังกันนะคะจากนะคะบทเรียนที่เราได้เรียนนี้คือบทเรียนนะคะที่เป็นเนื้อหาที่ครูสิตานะคะได้สอนให้กับเรานะคะ ปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตซึ่งต่อจากนะคะ90 วันโขลกจิตปรับใจสร้างผลลัพธ์ใหม่กับครูสิตานะคะ ตัวนี้นะคะปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตค่ะพูดถึงการเปลี่ยนแปลง ของชีวิตค่ะด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแบบปาฏิหาริย์นะคะวันนี้ Day ที่5นะคะสำหรับโปรแกรมของเราในวันนี้นะคะพูดถึงการใช้กฎจักรวาลค่ะในการเสกสร้างชีวิตค่ะ คุณนะคะวันนี้บอกเลยนะคะว่าเฮ้ยเรานี่เป็น เรานี่ใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเราก็คือหนึ่งในสายเสกนะคะเราคือคนคนหนึ่งที่จะใช้กฎแห่งการเสกสร้างค่ะเราเสกนะคะ ถ้าคนธรรมดาเขาก็จะแบบอาจจะไม่เข้าใจหน่อยนะคะสำหรับคนที่มาใหม่นะคะให้ไปดูคลิปนิวรอนนะคะเคยออกช่อง3นะคะอยู่ใน YouTube นะคะคลิปนิวรอนจะพูดถึงนะคะนี่เป็นกฎวิทยาศาสตร์นะ พูดถึงหลักการทำงานของสมองวันนี้คุณคิดเรื่องอะไรซ้ำๆนะคะถ้าเป็นเรื่องราวที่ดีๆค่ะคุณก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆค่ะเข้ามาหาคุณนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องราวลบๆค่ะคุณก็จะดึงดูดแต่เรื่องราวลบๆค่ะเข้ามาหาคุณเจกเช่นเดียวกัน นะคะวันนี้ค่ะ ปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตนะคะเราจะนะคะใช้กฎจักรวาลในการเปลี่ยนแปลงชีวิตในการเสกสร้างชีวิตได้อย่างไรครูสิตาค่ะจากผู้หญิงที่ติดลบค่ะ10 ล้านบาทเหลือเงินติดตัวแค่20 บาทค่ะ มารวยมารอดเพราะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองค่ะตั้งแต่วันแรกค่ะที่รู้จักกฎจักรวาลค่ะ ครูสิตาค่ะ เสกสร้างเงินได้ตั้งแต่วันแรกค่ะที่รู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะครูสามารถเสกเงิน 10,000 ได้กำไร 10,000 บาทในวันแรก15 วัน 500,000 ค่ะครูเอาไปใช้หนี้หมดเลยนะคะ1 เดือนมีเงิน1 ล้านค่ะ3 เดือนมีเงิน3 เดือนปลดหนี้10 ล้าน 5 เดือนซื้อบ้านเงินสด 6 เดือนซื้อบ้านหลังที่ 2 พร้อมรถเบนซ์7 เดือนนำพาธุรกิจสู่100 ล้าน และปัจจุบันผลลัพธ์ล่าสุดค่ะ1 เดือน 50 ล้านค่ะจากระบบ TSW นะคะวันนี้ค่ะครูสิตาเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะจากการเสกมาทั้งหมดเลย ปัจจุบันค่ะครูสิตามีบ้านเป็น10 กว่าหลังนะคะครูมีบ้านเป็น10 กว่าหลังนะคะมีคฤหาสน์ด้วยนะคะโอ้มีธุรกิจที่ลงทุนคือลงทุนธุรกิจทั้งหมดด้วยกระแสเงินสดค่ะ ด้วยกระแสเงินสดทั้งหมดเลยนะคะไม่มีการกู้ธนาคารไม่มีอะไรเลยนะคะเป็นการดำเนินธุรกิจด้วยเงินสดทั้งหมดนะคะวันนี้ครูสิตาค่ะเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะจากการเสกมาทุกอย่าง วันนี้ค่ะถ้าไม่ใช่เสกแล้วจะเรียกว่าอะไร ในเมื่อในเงินในกระเป๋าของครูสิตาเหลือแค่20 บาท แล้วมามีทุกอย่างได้ในระยะเวลาแค่3 ปี ปัจจุบัน3 ปีกว่าๆค่ะที่ครูสิตาค่ะประสบความสำเร็จจากการเสกสร้างเนรมิต วันนี้ค่ะก่อนอื่นที่คุณจะเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคุณจะต้องไปดูคลิปนิวรอน นะคะแล้วไปดูมหากาพย์21 วันของครูสิตาแล้วคุณจะเคลียร์นะคะดีท็อกจิตของคุณค่ะเคลียร์จิตเคลียร์ใจของคุณค่ะให้อยู่ในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดโดยแท้จริงนะคะแล้วคุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เช่นเดียวกันกับครูสิตาค่ะ วันนี้นะพูดถึงการเสก นะคะพูดถึงการเสกค่ะ กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะทุกอย่างนะคะ คุณนะคะรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดวันนี้ค่ะคุณคือคนแค่ ประมาณ 10% ค่ะบนโลกใบนี้ คุณคือคนประมาณ 10% ค่ะที่รู้จักกฎนี้ค่ะเพราะอีก 90% ค่ะเขาจะไม่รู้จักถ้ามาพูดถึงเรื่องเสกเขาก็จะงงนะคะเพราะเขาไม่รู้นะคะแต่คนที่ใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะคำว่าเสกนะคะเสกนะคะเสกก็คือเสกนะคะเสกก็คือเสกนะ วันนี้นะ เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ค่ะเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ค่ะ สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำนะคะสิ่งแรกเลยที่คุณจะต้องทำคุณจะต้องนะคะ คุณจะต้องรู้ก่อนว่า กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะทำงาน2 ครั้งเสมอ กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะทำงาน2 ครั้งเสมอค่ะ หรือคำพูดที่ว่าความรู้สึกมาก่อนความจริงจะมาทีหลัง กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะทำงาน2 ครั้งเสมอค่ะความรู้สึกมาก่อนความจริงมาทีหลังวันนี้ค่ะ คุณนะคะปรารถนาสิ่งใดนะคะถ้ามันไม่เคยเกิดขึ้นในหัวของคุณเลยนะคะถ้าคุณไม่เคยคิดไม่เคยรู้สึกถึงมันเลยนะคะคุณก็ไม่มีทางที่จะได้มันมา วันนี้คุณบอกตัวเองค่ะว่าเฮ้ยฉันถูกรางวัลที่1 ถ้ามันไม่เคยมีภาพอยู่ในหัวนะคะคุณจะไม่มีทางที่จะถูกมันเลย นะคะถ้าคุณนะคะ นะคะ คืออย่างนะคะคนที่เคยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะเขาก็ต้องมีภาพนะคะที่อยู่ในหัวของเขามาก่อนเขาต้องเชื่อมาก่อนเขาต้องเชื่ออย่างสุดหัวใจว่าเฮ้ยฉันนี่ถูก นะคะฉันถูกแน่นอนนะคะมันจะต้องเกิดขึ้น2ครั้งเสมอค่ะวันนี้ถ้ามันไม่เคยเกิดขึ้นในหัวของคุณเลยมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้จริง ถ้าคุณไม่เคยรู้สึกไม่เคยเห็นภาพความสำเร็จนั้นของคุณค่ะมันจะไม่มีทางเกิดขึ้น เหมือนกันค่ะ นะคะเหมือนกันนะคะ อะไรก็ตามค่ะที่คุณนะคะความรู้สึกมาก่อนค่ะความจริงมันจะตามมา เหมือนตอนเด็กๆเนี่ยคุณเคยคิดไหมว่าเฮ้ยโตขึ้นนี่แหละฉันจะมีอาชีพนี้ฉันจะทำอาชีพนี้ แล้วพอคุณโตขึ้นมาค่ะคุณก็ ประกอบอาชีพนั้นจริงๆอย่างคนที่เป็นข้าราชการค่ะเฮ้ยมีความคิดว่าเฮ้ยฉันโตขึ้นฉันได้เป็นครูโตขึ้นฉันจะได้เป็นหมอโตขึ้นฉันได้เป็นพยาบาลโตขึ้นฉันจะได้เป็นวิศวกร คุณจะเห็นภาพของตัวเองค่ะในความสำเร็จนั้นก่อน จริงไหม ภาพมันเกิดในหัวของคุณก่อนหน้านั้นแล้วก่อนที่คุณจะมาเป็นจริงๆนะ จริงหรือเปล่า เหมือนกันครูแหม่มเป็นครูเนี่ยก็เคยก็ตอนเด็กๆเราก็เล่นนะคะเล่นตามภาษาเด็กเล่นเป็นครู เล่นเป็นครูถือไม้เรียวนะคะสอนเด็กๆอ่านตามคุณครูนะวันนี้เขียนตามคำบอกนะ วันนี้มาสายเลยเด็กชายนี่นี่นี่เดี๋ยวคุณครูจะทำโทษ เราเคยคิดมันอยู่ในหัวเราแล้วเราเคยเล่นบทบาทสมมุติไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งกับการที่ตัวเองเป็นครู แล้วก็ได้เป็นครูจริงๆนะคะวันนี้สำหรับคนที่อยากจะทำงานอะไรก็ตามค่ะถ้าคุณไม่เคยมีภาพความสำเร็จของคุณอยู่ในหัวคุณก็ไม่มีทางได้ สำหรับคนที่เตรียมตัวค่ะกำลังจะสอบบรรจุนะคะเตรียมตัวอ่านหนังสือค่ะเตรียมตัวกำลังจะสอบบรรจุเป็นข้าราชการโน่นนี่นั่นนะคะหรืออาชีพอะไรก็ตามค่ะ ที่คุณอยากจะเป็นกำลังเตรียมตัวสอบค่ะ ถ้าคุณไม่เคยมีภาพความสำเร็จของคุณค่ะในหัวของคุณเลยคุณก็ไม่มีทางได้มันมา จริงๆค่ะ ถ้าคุณจินตนาการไม่เก่งค่ะคุณก็ต้องเอาภาพออกมาช่วย ถ้าคุณหลับตาลงไปปุ๊บคุณเห็นภาพโอ้โหแสดงว่าคุณสายภาพคุณจินตนาการได้แต่ถ้าคุณไม่ใช่สายภาพค่ะหลับตาลงไปเฮ้ยเป็นยังไงนะเป็นยังไงนะนึกภาพไม่ออกแสดงว่าคุณต้องหาภาพมาช่วยคุณ แม้แต่ตอนที่ครูแหม่มค่ะสอบบรรจุครูแหม่มก็ปริ้นรูปออกมา ปริ้นรูปตัวเองใส่ชุดข้าราชการนะคะปริ้นรูปออกมามาติดนะคะแล้วลงมือทำด้วยการอ่านหนังสือค่ะเขียนติดฝาบ้านไว้นะคะว่าบรรจุวันที่เท่านั้นเท่านี้นะคะ แล้วมันก็เกิดขึ้นจริง วันที่เราเขียนติดไว้คือวันที่ประกาศผลสอบซึ่งเรา ได้อยู่แล้ว สอบได้ที่เท่านี้เฮ้ยฉันได้อยู่แล้วยังไงฉันก็ได้บรรจุ วันนี้ค่ะคำว่าสำเร็จของคุณมันเป็นแบบไหนเป้าหมายของคุณค่ะวันนี้คุณเคยเห็นภาพมันแล้วหรือยัง นะคะ คุณปรารถนาที่จะเป็นมหาเศรษฐีค่ะคุณปรารถนาที่จะ เป็นบุคคลสำคัญระดับโลกคุณเคยเห็นภาพตัวเองไหมที่จะประสบความสำเร็จบนเวทีระดับโลก ไม่ว่าฝันวันนี้ของคุณจะเป็นแบบไหนค่ะคุณมีสิทธิ์ที่จะฝันค่ะเพราะคนที่อยู่อย่างไม่มีความฝันอยู่ไปวันๆค่ะก็เหมือนคนที่ตายไปแล้ว คนที่อยู่ชีวิตมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ค่ะ ตราบเท่าวินาทีสุดท้ายของชีวิตค่ะเราต้องอยู่ด้วยความฝันค่ะ แล้วคุณฝันแล้วคุณลงมือทำอะไร หรือว่าฝันแล้วคุณก็ฝันเฉยๆแล้วก็ไม่ทำอะไร ซึ่งแน่นอนค่ะถ้าคุณฝันแล้วคุณก็นอนดีดสะดือเล่นค่ะคุณก็ไม่มีทางได้อยู่แล้ว ถ้าคุณไม่ลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ฝันของคุณมันเป็นจริง ตอนที่สอบบรรจุค่ะครูแหม่ม action โดยการลุกมาอ่านหนังสือทุกวันค่ะตี 4ทำต่อเนื่องอยู่โอ้ หลายเดือนนะคะ 7-8 เดือนนะตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาเห็นไหมคะ7 เดือน 8 เดือนค่ะ คือเวลาของเราทั้งหมดค่ะตื่นตี 4ลุกมาตื่นตี 4อ่านหนังสือค่ะ อ่านหนังสือจนถึง6 โมงเช้าทุกวันนะคะตี 4นะคะลุกขึ้นมาอ่านหนังสือตี 4จนถึง6 โมงเช้านี่คือเรา action ยังไงเราลงมือทำยังไงเพื่อไปถึงเป้าหมายของเราวันนี้เหมือนกันค่ะคุณปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จ ความสำเร็จของคุณมันเป็นแบบไหน ความสำเร็จของคุณนะคะมันเป็นแบบไหนวันนี้คุณปรารถนาที่จะมั่งคั่งร่ำรวยคุณจะรวยด้วยอะไร คุณจะรวยด้วยหวยเหรอหรือคุณจะรวยด้วยอะไร นะคะคุณก็จะต้องชัดเจนค่ะว่าเฮ้ย คำว่ารวยของคุณน่ะมันมาจากอะไร คำว่ารวยคำว่าประสบความสำเร็จคำว่ารวยของคุณน่ะมาจากอะไร วันนี้ค่ะคุณปรารถนาอุ้ย100 ล้าน แต่คุณมองไม่ออกเลยว่า100 ล้านของคุณมาจากที่ไหน จักรวาลก็จะทำงานยากค่ะ นะคะจักรวาลก็จะทำงานยากค่ะวันนี้ค่ะคุณบอกกับตัวเองว่าเฮ้ย100 ล้านแล้ว100 ล้านของคุณมาจากไหน ถ้าคุณเห็นภาพว่าเฮ้ยมันมาจากลอตเตอรี่รางวัลที่ 1คุณก็ต้องไปเห็นภาพตัวเองถูกรางวัลที่ 1 ทุกคนค่ะ ไม่ว่าวันนี้คือเป้าหมายของเราคืออะไรคุณจะต้อง มีทางไปทางมาของเป้าหมายของคุณ ความรู้สึกมาก่อนความจริงมาทีหลังค่ะวันนี้เราไม่เคยรู้สึกเลยว่าฉันคือเศรษฐีร้อยล้านคุณก็ไม่มีทางเป็นเศรษฐีร้อยล้านคุณบอกตัวเองว่าฉันคือเศรษฐีร้อยล้านคุณไม่เคยนึกถึงเงินร้อยล้านคุณก็ไม่มีทางมีร้อยล้าน คุณนึกถึงวันละกี่ครั้งกับการที่คำว่าร้อยล้านของคุณคุณนึกถึงเป้าหมายของคุณวันละเท่าไหร่คุณลงมือทำด้วยอะไร คุณให้มากพอหรือยัง กฎจักรวาลกฎแรงดูดค่ะยิ่งให้ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมี แต่ถ้าคุณยิ่งจะเอามันก็ยิ่งหด แม้แต่โทนี่โรบินส์ค่ะยังพูดถึงเรื่องของการให้ค่ะจงให้ออกไปเยอะๆค่ะวันนี้เราให้ได้ตั้งหลายอย่างค่ะ วันนี้ยังไม่มีเงินมากมายมหาศาลที่จะให้คนอื่นเยอะๆช่วยเหลือสังคมเยอะๆเราก็สามารถที่จะให้โดยการให้ปัญญาได้การให้มันมีหลายรูปแบบ วันนี้ค่ะ นะ อย่าลืมว่าเมื่อมันทำงาน2ครั้งเสมอค่ะคุณจะต้องเป็นให้มันได้ โอ้ สายพูดสายภาพสาย acting ค่ะ ใช้มันให้ครบค่ะในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมันมี3สาย ในกฎแรงดึงดูดมันมี3สายค่ะสายพูดสายภาพสาย acting ค่ะ
ไปนี่สิเจ๊เจ้าจักบาทหนึ่ง
คุณจะต้องใช้มันผสมผสานกันทั้ง3สาย แล้วนะคะความรู้สึกมาก่อนความจริงมาทีหลังค่ะ ถ้าคุณรู้สึกไม่ได้ค่ะมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้จริง คุณมีเป้าหมายที่จะทำออนไลน์แล้วมี100 ล้านแล้วเงินของคุณมันมาจากทางไหน เงินคุณมาจากทางไหน แน่นอนค่ะจะต้องโฟกัสที่งานค่ะ เพราะงานก็คือเงินค่ะ โฟกัสที่งานงานก็คือเงินค่ะ ถ้าคุณไม่โฟกัสที่งานคุณไปโฟกัสที่หวยแล้ว มันยังไม่ตอบโจทย์นะ มันไม่มีใครที่แบบ คือ คนรวยจากงานน่ะมันเยอะนะคะเศรษฐีระดับโลกล้วนแต่รวยจากงาน หวยมันคือรางวัลค่ะ หวยมันคือรางวัล นะคะ หวยคือรางวัล เมื่อเราทำมากพอค่ะเราก็จะได้มาง่ายๆเอง ก็จะได้มาง่ายๆคือตั้งแต่ครูแหม่มบอกเลยนะคะตั้งแต่ก่อนหน้านี้ครูแหม่มซื้อหวยมา 2-3 ปีไม่เคยถูก
ทีนี้แม่ไปถูกเลข 404
ทุกวันนี้นะคะถูกบ่อยมาก เห็นไหมคุณจะเห็นว่าครูแหม่มถูกหวยบ่อยมากแต่ก่อนนะคะครูแหม่มซื้อหวยมา 2-3 ปีที่แล้วนะคะไม่เคยถูกเลยแต่เมื่อมาใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะควบคู่กับการใช้สินค้ามงคลค่ะ ครูแหม่มถูกหวย คือเว้นก็เว้นไม่เกินงวดเดียวอะที่ไม่ถูก คือเราไม่ได้ซื้อเยอะแต่มันก็ได้ อย่างวันที่ถูกนั้นเขาก็เอามาส่งถึงบ้านเลยซื้อประมาณ5ใบนะคะ5ใบ500นะคะ ก็ไม่ได้ซื้อเยอะนะคะซื้อ5ใบนะคะที่เขามาขายที่บ้านมาส่งถึงหน้าบ้านเลย เพราะครูแหม่มเคยถูกแบบนี้คือเราอยู่บ้านดีๆแล้วเขาเอามาให้ถึงบ้านครูแหม่มก็เลยเชื่อว่าเฮ้ยเอามาส่งฉันถึงที่เลย แล้วก็ถูกกับเขาจริงๆนะคะ หวยคือมันคือของขวัญน่ะจากจักรวาลน่ะ ทั้งที่ถ้าเราสังเกตน่ะจักรวาลก็จะบอกเราอยู่ตลอดเวลา เพราะวันที่หวยออกนะครูเมื่อวานเนี่ยครูแหม่มเห็นเลขนะคะครูแหม่มซื้อหวย44นะคะเขามาซื้อรถอยากได้444อยากได้ตอง4แต่ว่าถามคนที่มาขายเขาบอกว่าไม่มีมีแต่404ครูแหม่มก็เลยเอา และทีนี้พอเรากลับมาจากโรงเรียนเราเห็นรถคันหนึ่ง644 644เราก็เลยอธิษฐานจิตว่าถ้ามันจะออก4ถ้ามันจะออกหวยจะออกตัวนี้จริงๆอ่ะ แต่เราไม่คิดว่ามันจะเป็นหวย3ตัวไง เราคิดว่าเฮ้ยถ้ามันเป็น44จริงๆนะขอให้เจอ89แล้วก็แบบก็เจอ89จริงๆ confirm แต่เราลืมนึกไปว่า644คือมันเลข
ทีนี้แม่ก็ได้เจอเลขที่ออก
หวย 3ตัว จักรวาลพยายามที่จะบอกเราอ่ะแต่เราไม่สังเกตเองแม้กระทั่ง77นะคะครูแหม่มเห็นทะเบียน77 1177ครูแหม่มฝันเห็นรถตู้ที่โรงเรียนนะคะทะเบียน1177แต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นหวยนะแต่ว่าเราไปพังโคนนะเราเห็น หวย1177ซึ่งมันทำให้เราแวบขึ้นมาถึงนึกถึงรถตู้ขึ้นมาที่โรงเรียนเลยทะเบียนมันตัวเดียวกัน แล้ว สักพักหนึ่งก็เห็น77อะไรอีกคันหนึ่งนะที่มันคล้ายๆรถของน้องปุกกี้อ่ะน้องที่โรงเรียนที่ได้ทะเบียนมาใหม่7756จักรวาลเขาก็พร้อมที่จะบอกเราอยู่ตลอดเวลาเนาะถ้าเราฝึกที่จะสังเกต นะคะถ้าเราฝึกที่จะสังเกตจักรวาลจะสื่อสารกับเราอยู่ตลอดเวลา จักรวาลพยายามที่จะร้อยเรียงผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์ค่ะมาให้กับเราอยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งงวดที่แล้วค่ะที่ไปเล่นกับครูเอย่านะคะไปอยู่กับครูเอย่านะคะวันนั้น คือ ไปแล้วทีนี้ก็มีคนมาขายลอตเตอรี่แล้วเขาบอกว่า เนี่ยซื้อหน่อยซื้อหน่อยเจ๊ซื้อช่วยหน่อยคือมาอ้อนวอนคุณแบบให้ซื้อช่วย นะคะเป็นหวยของคำชะโนดเขาบอกคุณแบบนี้38งวดเมื่อกี้นี่38เห็นไหมเขาพยายามจะสื่อสารกับเรา เขาพยายามที่จะบอกเราอยู่ตลอดเว้นแต่ว่าเฮ้ยเราเนี่ยสังเกตหรือเปล่า นะคะเว้นแต่ว่าเฮ้ยเราเนี่ยสังเกตจักรวาลหรือเปล่าว่าจักรวาลส่งอะไรมาให้ บางทีเขาก็ส่งเหตุการณ์สถานการณ์บางทีเขาก็ส่งผู้คนค่ะบางทีเขาก็ส่ง คือเขาส่งมาให้เราตลอดแต่เราจะสังเกตหรือเปล่าว่าเฮ้ยเนี่ยจักรวาลกำลังบอกเรานะ ถ้าเราเชื่อจักรวาลแบบสุดๆเราไม่มีข้อสงสัยอ๋อจักรวาลบอกฉัน
แล้ว
ตุ้มนะคะ มันเป็นไปได้มันง่ายค่ะวันนี้จักรกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะความรู้สึกมาก่อนความจริงมาทีหลัง คุณแบบตื่นเช้าขึ้นมาค่ะโอ้รู้เลยว่าวันนี้ครูโชคดีแน่นอน นะคะ วันนี้ตื่นขึ้นมากระชุ่มกระชวยรู้สึกว่าโอ้โหวันนี้โชคดีแน่นอนเลย แล้วพอมีคนมาปุ๊บมาขายก็โอ้เอามาส่งถึงบ้านเลยนะคะ
พอไข่แล้ว
แล้วมันก็ถูกจริงๆเห็นไหม นะคะจักรวาลทำงานง่ายมากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมากทำงานง่ายมากค่ะความรู้สึกให้มาก่อน แล้วความจริงมันจะตามมาเอง วันนี้ค่ะคุณปรารถนาอะไรล่ะคุณปรารถนาที่จะสอบบรรจุได้ความรู้สึกของคุณที่ได้เป็นข้าราชการเต็มตัว เป็นแล้ว ดึงมันออกมา ถ้าคุณยังรู้สึกมันยังไม่เห็นภาพคุณเอารูปมาช่วย
ฮะ
พูดบ่อยๆโปรแกรมตัวเองบ่อยๆฉันนี่แหละข้าราชการฉันนี่แหละข้าราชการฉันนี่แหละข้าราชการถ้าคุณอยากเป็นข้าราชการนะ
ไม่เอก เอ๊ะเขียนตรง
ถ้าคุณอยากจะเป็นอะไรก็ตามค่ะคุณโปรแกรมตัวเองเลยว่าฉันนี่แหละ
ใส่ นะ
พูดบ่อยๆจินตนาการถ้าจินตนาการไม่ได้
มองไหนวะ
ไม่เห็นภาพเอารูปภาพมาช่วย แล้วก็ acting เหมือนเราเป็น
เออเลยก็
สวมการเป็นไปเลยว่าเราเป็นมันแล้ว นึกถึงเป้าหมายของเราบ่อยๆค่ะนึกถึงความฝันนึกถึงเป้าหมายของเราบ่อยๆนึกถึงซ้ำๆนึกถึงบ่อยๆขอบคุณด้วยความซาบซึ้งใจขอบคุณบ่อยๆขอบคุณจนติดนิสัยขอบคุณจนแบบ จนซาบซึ้งใจอ่ะ แล้วมันจะทำให้จักรวาลทำงานง่ายขึ้นค่ะแล้วที่สำคัญนะคะคุณจะต้องแบบเปิดช่องทางให้จักรวาลด้วยว่าเฮ้ยนะคะให้เขาทำงานง่าย คุณนึกถึงทางไปทางมาด้วยนะคะว่าเฮ้ยจะให้มายังไงจะให้มาแบบไหน
แป๊บนึง
นึกถึงทางไปทางมาของมันด้วยค่ะ ว่าจะให้เขามาแบบไหน ความรู้สึกมาก่อนค่ะความจริงมาทีหลังค่ะในเมื่อครูสิตาค่ะปลดหนี้
นะครับเปิดให้คุณผู้ชมดูนะ
อะไร พวน <laughs> คักนอเลขที่ออกคนว่าอาจารย์นุ่น404444เงือด <laughs> เว้าเรื่องเลขเขียนเลขให้โลด เอาไป
ไม่อยากเขียนตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
ไปติดไว้นะ
ค่ะค่ะค่ะ <laughs> สวัสดีคุณน้อยกันนิกาสวัสดีค่ะข้าเตเบาบริทักทายผู้ใดเลยนะคะ นะดังนั้นวันนี้ถ้าคุณเชื่อค่ะในจักรวาลนะ ถ้าคุณเชื่อในจักรวาลค่ะคุณก็ คืออยู่ในโฟลว์ของจักรวาลอยู่ในคลื่นนะคะยืนหนึ่งบอกรักปิติสุขกตัญญูรู้คุณสำนึกรู้คุณระริกระรีเบิกบานนะคะบ้าในอารมณ์ความรู้สึกของเราเราอยู่ในคลื่นยืนหนึ่งอยู่ตลอดเวลาค่ะ เราคือ 90% ค่ะไม่เสพเรื่องราวลบๆค่ะไม่รับเรื่องราวลบๆเราคือคน 10% ไม่ใช่คน 90% แม้วันนี้ค่ะใครจะไม่เชื่อ ก็ไม่เป็นไร แต่ทุกคนก็ใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดอยู่ดีค่ะ เพราะนี่มันคือกฎระดับโลกค่ะกฎที่ใช้ปกครองโลกใบนี้ค่ะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด นะคะ ความรู้สึกมาก่อนความจริงจะตามมาเองนะคะ คุณไม่ต้องสงสัยทางไปทางมาค่ะแล้วคุณก็ไม่ต้องไปคาดหวังค่ะว่าเมื่อไหร่ไม่ต้องไปรอคอยค่ะไม่ต้องไปคาดหวังไม่ต้องรอคอยค่ะดำเนินชีวิตของคุณไปค่ะด้วยความสุขค่ะ ลงมือทำค่ะในสิ่งที่คุณปรารถนาไม่ว่าวันนี้เป้าหมายของคุณคืออะไรคุณก็ลงมือทำค่ะ ถ้าเป้าหมายของคุณคือออนไลน์ค่ะคุณก็ทำออนไลน์คุณก็ขายออนไลน์ไปถ้าเป้าหมายของคุณคือสร้างคุณค่าให้กับผู้คนคุณก็ทำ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 ไป ถ้าเป้าหมายของคุณคือ อะไรล่ะ คุณก็ทำ นะคะทำไปเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นค่ะไม่ต้องคาดหวัง นะคะแต่มันได้แน่นอนแช่แป้งมาเชื่อสินะคะในเมื่อวันนี้เรามีกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ แช่แป้งนอนมายังไงมันก็ได้อยู่แล้วแต่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นไม่ต้องไปคาดหวังค่ะบางคนได้ตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกฎจักรวาลค่ะบางคนได้ภายใน1เดือนค่ะบางคนได้ใน2เดือนบางคนได้ใน3เดือนบางคนได้ใน5เดือน6เดือน7เดือนบางคนปีนึงบางคน2ปีบางคน3ปีค่ะแล้วแต่ นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดไปด้วยกันนะคะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองค่ะแล้วจะมีคนเดินตามเราเองนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะคะคุณสิตามมาแล้วไปเรียนกันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย